ลาลาลา ขับเครื่องบินนี่มันสนุกจริงๆเลยนะ เอ๊ะอะไรอะ เออ ชิบหาย เอ้ยอย่าเพิ่ง โอ้โหสมบัติ ว้าวสมบัติ ดื่มสักหน่อย น้ำอะไรเนี่ย วันนี้เราก็จะมาอันนั้นนะครับผม โอ้ยท้องแน่นตาย ว้ายโอ้ยแม่งเอ้ย โอ้ยลุม อะไรเนี่ย เฮ้ย นี่แน่ ปล่อยกูนะ แต่เราใช้ดาบเลเซอร์อย่างมีสมาธิแล้ว เอาละโยนเคลี้ยงแล้วก็รับ มารับ มา เฮ้ยอยากสู้เหรอมานี่เลย ตายซะเถอะไปไกลเลย ไปไกลๆตายซะเถอะไปไกลๆซะ นี่แน่ เหี้ยเหนื่อยใช่ไหมเอานี่ไปแดก โอ้ยเต็มหน้ากูเลย โอ้ย ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ว้า อันนี้เนี่ยมันแย่มากเลยนะไอ้รูปโลโก้ดวงจันทร์เนี่ยมันแย่มากใครแย่ มันแย่ มันดีเว้ย ใช้ล็อกเก็ตนี่แหละ อะไร นี่เรา อ่ะฮะนี่ห้องอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ยเดี๋ยว ชนทีวีไปโอ้ยตกใจหมด ชิบหายแล้วไงเอ้ยควบคุมไม่ได้ อะไร ระวัง โอ้ ใครเนี่ย เฮ้ย นี่ได้เวลาปรุงยาแล้วสินะ เฮ้อปรุงเสร็จแล้วเอาไปให้เขาดื่มสักหน่อยแล้วกันนะ ขอดื่มหน่อย ไปแล้วกูกลับมานี่ จะหนีไปไหน มานี่เลย ไปแล้ว หลบอยู่หลังหินเหรอ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่เห็นมีเลย จะบอกว่า Hello บัก fucking god ไปละ โอ้ย เจ็บหาย เลยจะขึ้นจี อะไร โอ้ย Among Us โอ้ได้เวลาเลือกต้นไม้ทรีต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ โอ้คอมค้างเลยเฮีย โอ้ยหน้ากู เฮ้ยจอแตกมุดเข้าไปสักหน่อยแล้วกันเฮ้ยทำอะไรน่ะ เฮ้ย อย่าเพิ่งนี้ ได้เวลานั่งเตียงกับช้อนแล้วล่ะ ทำเชี่ยอะไรของมึงนี่เด้ตายซะเถอะมึงไอ้ควาย อ่ะฮะ เฮ้อเกิดขึ้นอ่ะ ชิบหายแล้วล่ะ เอ้ยเรือ เอาละเอาเลยเพื่อน เอาละฉันต้องทำให้ได้ฉันต้องลงสระให้ได้ เออตัว อะ เดี๋ยวเราฟันต้นไม้ให้ขาดแล้วสินะ ชุบ เป็นไง ไม่ได้แดกหรอก เอาละหนังอันต่อไป เดี๋ยวนะว้า เอาเลย เอ้ยได้กล่องซูมได้อะไรได้อะไร ได้สิ่งนี้โอเคฆ่าแม่ง นี่อะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ ขากู เอ้ย โอ้สีนี้ก็ใช้ได้นะเนี่ย ลองนี่สักหน่อย ต้องการช้อนไหมนี่แน่นี่แน่ เอาช้อนนี่ไปกิน ปุ่มเลยกลายเป็นโกโก้ครันช์ นั่นมัน เจ้าแมวเนี่ยนะ เฮ้อ มาสู้กับฉันสักหน่อยไหม ไร้สาระ นี่ เอาอะไรอ่ะ ไม่มีใครใช่ไหมโอเค ชิบหายละเอาฮอทดอกกูมาโอ้ยน่ากู ถึงกับระเบิดเลย ว้า อ้า ฉันได้หนูมาแล้ว มานี่เลยเอาจะสู้เลยมานี่เลย ตายซะเถอะมึง ฉันแก่แล้วอ่ะ เอาเลยเพื่อนเดี๋ยวฉันจัดการมันเอง อะไรเนี่ย เดี๋ยวจัดการมันเอง เอา จะยิงไอ้ไส้แตกแน่ เฮ้ย นี่เนี่ย เดี๋ยวฉันจัดการเองวางซีโฟแป๊บ ฮะ เสร็จฉัน เอาละถึงเวลาของฉันแล้ว ตายซะเถอะ เอาเฮียกสุนหมด ฮะ ตายซะเถอะ เพิ่งชักกระสุนเสร็จนี่เด็ โอ้เล่นอะไรของมึงเนี่ยโคตรกากเลยเฮีย ไงบักดาหำน้อย ใครว่าบักดาหำน้อย เฮียอะไรไง จงรับนี่ไป เอารางวัลมา <laughs> เอานี่ไปกิน ฟ้า เต็มหน้าเลยกู ยี อะไรเนี่ยไอสัตว์หัวกู เว้ยอะไรของมึง โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายซะเถอะมึง นี่แน่โอ้ยเดี๋ยวทำอะไรเนี่ย โอ้มึงไปโกรธใครมาเนี่ย มานี่เลย เอานี่ไปกินไอ้ โอ้ยมึงเอาอะไรมาเนี่ย นี่แน่นี่อะไรอ๋อ ขอเอาสิ่งนี้ก่อน เอานี่ไป เอามาเยอะๆนี่แน่นี่แน่อะไรของมึงเนี่ย หัวกู นี่แน่ พลังสวารูโดก็มาโอ้แฮมเมอร์ก็ยักมาเอาอะไรเพื่อนจัดการมัน โอ้ยพวกมึงไปโกรธใครมานะโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ยาหยุดโอ้ยอย่าทำกู อะไรของมึงเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้พวกมึงไปเอาพลังมาจากไหนโอ้ โอ้ยโอ้ยไอสัตว์ โอ้กระบองเพชรก็มา ไอ้ ไข่แตก ไข่แตกเลย ไข่แตก โอ้ my god ไม่ไงไข่แตกด้วย มึงไข่แตก